นะครับถ่ายต่อเนื่องนะครับถ่ายต่อเนื่อง นี่ครับสะพานขาวแห่งนี้ มีประวัติว่ามีดวงวิญญาณมายืนโบกมือ ให้กับรถนะครับ ที่ขี่ผ่านในช่วงกลางค่ำกลางคืน ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง ครับ ผมมาเดินอยู่คนเดียวครับ นี่ครับ ก็มีรถ ผ่านมาอยู่เรื่อยๆครับรถผ่านมา ครับ บรรยากาศมีแสงไฟ อยู่ตลอดทางครับ แต่ก็ยังรู้สึกว่า ค่อนข้าง วังเวงแล้วก็น่ากลัวในระดับหนึ่งครับ นี่ครับ บรรยากาศ ถนนโล่งมากครับถนนโล่งมาก วันนี้เรามาพา เพื่อนๆ เดินข้ามสะพานขาวกันนะครับ เผื่อที่จะมีอะไร เราจะได้ ดูไปพร้อมกันครับ ว่าวันนี้จะมีอะไรหรือเปล่า ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มนะครับ สองทุ่ม หากใครสนใจชอบ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ นี่ครับช่วง สองทุ่มครึ่ง ก็ยังมีรถผ่านอยู่นะครับผ่านอยู่เรื่อยๆ ครับ พอดีเห็นเขาว่าสะพานนี้ มีประวัติความน่ากลัว เกี่ยวกับ มีผีปรากฏออกมาในช่วงตอนกลางคืนนะครับ ผมคิดว่าคนน่าจะให้ความสนใจอยู่ไม่น้อย ก็เลยลองมาเดินดูครับว่า เราจะเจออะไรกันบ้าง ครับ ถนนค่อนข้างกว้างครับ ถนนกว้าง คือถ้าไม่ได้ตั้งใจ มาถ่ายคลิปนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวครับ นี่ครับ น่ากลัวดี ถ้าใครชอบก็ กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย เผื่อถ้าได้รับเสียงตอบรับจำนวนมาก ผมก็จะได้มาถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆดูอีก เดินมาได้สักระยะแล้วครับ รู้สึก ใจเต้นครับ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นเพิ่งมาถ่ายคลิปแนวออกล่า ออก ตามล่า ท้าผีนะครับ เป็นครั้งแรก รู้สึกตื่นเต้นดีครับ ตื่นเต้นดี ครับ ตื่นเต้นมากครับ มีรถขี่ผ่านอยู่เรื่อยๆนะครับ รถขี่ผ่าน นะครับผมมาคนเดียวครับ มาคนเดียว ไม่มีใครมาด้วยครับ ไม่มีใครมาด้วย พอดีให้พี่เขามาส่งครับ พี่เขาจอดรออยู่ข้างนอกอยู่นอกสะพานครับ ผมต้องเดินมาคนเดียวครับ ต้นไม้เรียงแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ นะครับ ถ้ามีอะไรโผล่เข้ามาในคลิป โดยที่ผม ไม่ได้สังเกตเห็นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอ้ตอนนี้บรรยากาศ ค่อนข้างเย็นและวังเวงครับวังเวงนิดหน่อย ถึงจะมีรถผ่านมาอยู่เรื่อยๆแต่ว่า มันก็มืดและน่ากลัวครับ นี่ครับ มีรถผ่าน โอ้มืดมืดจริงๆครับมืดมากมืดมาก ครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ใจหนึ่งก็กลัวครับ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากลองมาถ่ายดูครับ ครับ ถ่ายคลิปดู พอมาเดินปกติผมก็เคยขี่ผ่านนะครับ ขี่ผ่านบ่อย แต่ว่าพอลงมาเดินเองแล้ว มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันมากครับ ถึงจะมีแสงไฟ แต่ก็ยังมีความน่ากลัว อยู่ในตัวครับ นะครับ เดินเสร็จแล้ว นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ ผมเดินผ่านมาแล้วครับ นี่ครับ นะครับ โอ้ ตรงนี้ครับ นี่ครับ มีคนเอาน้ำแดงมาถวายนะครับ แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆครับ อาจจะมา เอามาเซ่นไหว้เจ้าที่ครับ คือถ้าเจ้าที่ช่วยเหลือผู้คนแล้วเขาได้รับความช่วยเหลือตามที่ขอเขาก็ จะเอาน้ำแดงมา สักการะบูชาเพื่อเป็นการตอบแทนครับ คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แสดงว่าที่นี่ต้องเคยมีประวัติแน่นอนครับ ถ้าถึงขนาดเอาน้ำแดงมาเซ่นไหว้แบบนี้ ตอนนี้ขนลุกซู่ครับขนลุกซู่ ขนลุก <laughs> ขนลุกมากเลยครับ ขนาดมีแสงไฟนะครับ สุดยอดครับสุดยอด มืดมากครับมืดมาก ข้างในป่ามืดมาก ใจหนึ่งก็ชื้นอย่างน้อยก็ยังมีแสงไฟครับ ให้มองเห็นทาง เพราะไม่ใช่ว่าเราจะระวังแต่ผีอย่างเดียวครับ เราต้องระวังคนด้วย ยิ่งมาคนเดียวแบบนี้ ยิ่งต้องเซฟตัวเองให้ดีครับ อันนี้อยากมาลอง เดินข้ามสะพานดูครับเดินไปกลับ เดินไปกลับครับ ว่าจะมีอะไรถ่ายติดเข้ามาในคลิปบ้างหรือเปล่ามีอะไรโผล่มาไหม ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบท้าทายเรื่องพวกนี้ครับ ถ้าจะให้ท้าทายมันก็เหมือนกับลบหลู่เกินไปครับก็เหมือนกับคนนั่นแหละครับ คนเราก็ไม่ชอบให้ใครมาท้า ถ้าเขาจะโผล่มาเขาก็โผล่มาเองครับ นี่ครับ โผล่มาเอง ครับสะพาน ก็มีคนขี่มาปะปะไปๆครับ ครับโอ้มืดมืดจริงๆมืดมากครับ ขนลุกไปตลอดทางครับ ครับ สุดยอดครับ ถึงจะมีรถขี่ผ่านอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ยัง ค่อนข้างน่ากลัวและวังเวง ในระดับหนึ่งครับ นี่ถ้าเป็นช่วง6 ทุ่มตี 1ตี 2นี้ ผมคิดว่ารถคงจะไม่บ่อยขนาดนี้ครับ รถยนต์ขี่ผ่านครับ ยนต์ขี่ผ่าน สุดยอดครับ บรรยากาศ สะพานค่อนข้างยาว ยาวพอสมควรครับ นี่ครับ เดิน ขี่ผ่านครับ มีรถผ่านอยู่เรื่อยๆครับ มีรถผ่านอยู่เรื่อยๆ ฮะ แต่เท่าที่ผมเห็นนี้ ยังไงก็ต้องเคยมีประวัติแน่นอนครับ เพราะมีคนเอาน้ำแดงมาเซ่นไหว้ หากมีบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์กัน ก็คงจะได้มีอะไรให้เห็นกันบ้างครับ แต่ถึงไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผมมาเดิน ให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว เผื่อใครอยากจะลอง ว่าอยากจะรู้ว่าถ้าเราลองมาเดินข้ามสะพานกันเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ในตอนกลางคืน ซึ่งเป็นสะพานที่มีข่าวลือ อยู่บ่อยๆนะครับ ว่ามีคนเจอผีแถวนี้ ครับ แล้วก็มาดูกันครับ ไปชมไปด้วยกัน ครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถือว่ามาทำตามที่หลายคน อาจจะอยากทำด้วยตนเอง แต่ว่าก็ไม่มีเวลาหรือ กลัวผีจนไม่กล้ามานะครับ ผมก็มาลองเดินให้ดูแล้วนะครับ เป็นตอน สองทุ่มครึ่ง ครับ สองทุ่มครึ่ง ครับ มืดมาก แม้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าผมก็มาเดินให้ดูแล้ว ถือว่าเป็นประสบการณ์การมาเดิน ข้ามสะพานสีขาว ที่ค่อนข้างมีชื่อ ในละแวกนี้นะครับ ครับ ถึงจะไม่เห็นอะไรแต่ก็ ถือว่ามา ทำให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับ เป็นประสบการณ์เดินผ่านสะพานขาวไปด้วยกัน ครับ นี่ครับ ก็มีคนขี่ผ่านไปผ่านมานะครับ เสร็จแล้วครับ การเดินข้ามสะพานขาว ที่มีประวัติเคยมีคนโดนผีหลอกอยู่บ่อยๆ ในช่วง สมัยก่อนนะครับ จากการที่ไปเดินวนไปกลับ หนึ่งรอบ ก็พบว่ายังไม่เจออะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มันเป็นช่วงที่ยังไม่ดึกมากประมาณ2 ทุ่มกว่าๆช่วง prime time ในช่วงตี 1ตี 2นี้ ก็อาจจะมีโอกาสได้เจออะไรกันบ้างนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมก็มาเดินให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับ เป็นการร่วมประสบการณ์ไปด้วยกัน ในการเดินข้ามสะพานขาว แม้จะไม่เจออะไรแต่ก็มีความน่าตื่นเต้น และ ชวนให้หายสงสัยได้ครับ ว่าถ้าเราไปเดินข้ามสะพานขาวแบบนี้ดูมันจะเป็นยังไง ก็สรุปครั้งนี้ยังไม่เจออะไรนะครับ เจอแต่ขวดน้ำแดงในการที่มีคนเอามาเซ่นไหว้ ก็แสดงว่ามันต้องมีเรื่องมีประวัติอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ เขาถึงได้เอามาไหว้กัน เพียงแต่คลิปนี้ไม่เห็นอะไรครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ